สวัสดีค่ะตานพอหมพน้องทั้งหลไยมาวันนี้ค่ะจักมาสอนวิธีการลองฟอนภาษาใต้ทําในโทรศัพท์ Vivo v n 0ค่ะและ Vivo v n 0 SE ค่ะ หน่อเวอร์ชัน Android เวอร์ชัน 10s ค่ะและ10ค่ะนะาหากผู้ใดใจ vivo ตีแป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ค่ะตีแป่น Android 10ขึ้นไปถึง 10s นี่ค่ะก็ไกตัวเอาตามนี่ค่ะเนาะก่อนอื่นค่ะเราต้องติดตั้งแอป2โตัวกัหนึ่งในนั้นคือแอปแต่ทำคีย์บอร์ดของเฮาค่ะตัวตัดใจเขียนค่ะนะนี่ค่ะแต่ทำคีย์บอร์ดอ่าโอเคติดตั้งไป พอค่ะเปิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็คือไปดาวน์โหลดแทงโต๊ะหนึ่งค่ะโต๊ะตัดที่จักใจเปลี่ยนฟอนต์กันนะนั่นก็คือโต๊ะแซตฟอนต์ tree ค่ะตัวนี้ค่ะแซตฟอนต์ t r e ตัวนี้กันนะตัวล่าสุดนี่ค่ะตัวเปลี่ยนแบบอักษรอ,อันดับหนึ่งค่ะสำหรับ samsung vivo apple huawei แล้วก็ realme จะหนีเป็นตอนรับ่าติดตั้งไป โอเคครับหลังจากติดตัง้งแล้วครับตุกตาลไข่เปิดกําเดียวกว่าไรใครติดตั้งส่วนฟ้อนน้ำตังกว่าไรนะแต่นี่ขาจักมากติดตัง้งตั้งกาของคีย์บอร์ดคือเลี้ยวไปกันครับคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเพผ่อเข้ามาหน้าน,นี้ครับคือจัดการแป้นพิมพ์คือเรียบร้อยกันครับนะแอดแป้นพิมพ์ของเฮาออกมาครับนะอันนี้เป็นแป้นพิมพ์ไทยทำครับเป็นแป้นเปียกครับ เรน,นี้คีย์บอร์ดของเราก็ออกมาแล้วครับกรนี่ตัวหลีกคืนของเขานี่มันจักมันเตอค่ะนะอ่าตัวหลีกคืนของเขาย้ามันเตอค่ะเดี๋ยวจะมาจามตตยในแม็กเสจเตยค่ะนะอืมอ่กันตันจักเปลี่ยนคีย์บอร์ดนี่คะ่ะคือแจ็กดึงไวค้ค่ะนี่คะ่ะเรามาเลือตัวใต้ทําของเขากันนะใต้ทาคีย์บอร์ดนี่คะ่ะเตรียมเดี๋ยวนี้มันย้ำผันดีเตอะนะ เพราะฉะนั้นมาเรามาเฮ็ดประจำกันค่ะว่ามันจะฮันดีได้จังได้กันนะก่อนอื่นกดออกไปแล้วไปตีโต้เซตฟอนต์ทรีโอเคกดอนุญาตมันไปค่ะนะกดอนุญาตมันไปอนุญาตจักแรงจีมากโอเคกดอนุญาตเด็กปอกขึ้นโอเคโอเคแล้วเขาโอเคครับกันว่าเข้ามาหน้าน,นี่คือเข้ามาตี่ฝังกลางนี่ครับแล้วเลือกเข้าไปหาตัวไต่ทำของเขาค่ะนี่ครับไต่ทำ มีโฆษณากัะนะโัวโฆษณามันเปิดอีนน้อยนะเปิดเป็นการสนับสนุนเปิดเน,นาะพอเป็นแอปฟรีกันนะ,ะกดปิดไปแล้วคือมาเลือกฟอนตี่ตุกตาอเจ๊กใจกะว่าเจ๊กเป็นฟอนลายมือหรืวอว่ามาตรฐานกันนะในตีนี้ขจักมาจามตัวนี้กัเป็นใตาทาเค้กนิววีสองนี่กันนะตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานกะก็กดดาวน์โหลดไปกรรํากะเพื่อกดเยาวก็กดทางกรํารหนงกันนะแล้วมันที่คือเราเรียนไปหาตี ตังกาฟอนค่ะตีทีมของมันกันนะอ่าเข้าไปดีการตังกากันนะอันนี้เป็น Android 10ค่ะเป็นอ่าวีโววีซาวค่ะนะมันเป็น V ีซาวเอสค่ะแต่อ่าการตังกามันนี่ติดต่างกันนิดน้อยค่ะนะเพราะว่าใน V ีซาวเอสนี่จักมีอ่าแอปทีมค่ะเนาะทีมสโตรมาจอมค่ะนะไอทีมค่ะไอทีมมาจอมคือเราไปเล็กเปลี่ยนเองกันนะแต่ พอเป็นแอนดร d ยซ i นี่คใน Vivo Vsound นี่คือเข้ามาที่การตั้งกาหรือว่า s e t t i n นะเข้ามาที่การแสดงผลและความสว่างะเข้ามาแล้วก็คือเลิกไปตีลักษณะตัวซ้อนค่ะลักษณะตัวอัครคะนะแล้วก็นี่คะ่ะเดิมตีเนี่ยมันจะมีอยู่2อันตั้งเหนือในขนาดสอตัวก็คือมีระบบเริ่มต้นกับระบบคลาสสิกเนาะก่อบนั้นนี่คะ่ะคือมาตั้งไตนี่คะ่ะระบบเริ่มต้นะนะแต่นี่นี่ตันลองสังเกตด้วยคะ่ะอันนี้ เราติดตั้งมาจากแอปแซดพวนคะนะอันนี้เป็นโต๊ะของข้าติดติดตั้งมาเป็นใต้ทำเหมือไกลนั่นค่ะปรับใช้โอเคใจเรียบร้อยครับกันเนี่เราไปจามตัวเหมือไกลคืนค่ะดิคืนของเ้าไรหรือ,อยังโอเคไรแล้วขนาดนี้ค่ะนี่ค่ะก็เปน็นการการใจภาษาคืนของข้ากององเมื่อนี้ไงครับนะสำหรับตานหนติดสนใจเนาะส,สำหรับตานหนติดสนใจใครนําไปปั๊บใจเนาะ เปิดนำไปโจตนาแล้วก็นำไปแจมไปเขียนในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนาะก็สามารถเฮ็ดตามวิธีนี้ได้เนาะก่อยเด็กตัวไปลอยๆเนาะก่อยตัวไปลอยๆแล้วก็เฮ็ดตามไปลอยๆค่ะหากว่าลายลืมลร์จะไหนก็ก้อยติดต่อสอบถามคอมเมนต์ไว้ตั้งใจวิดีโอนี้เลยค่ะส่วนวิดีโอนี้ก็ขอจบลงไวเ้เพียงต่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ